ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ออกมาขี่คลิกอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้วันศุกร์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปออกทริปนะครับ ค้างคืนกันนะครับผม วันนี้ก็เราจะไปเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก็วันนี้ก็มา กาแฟนะครับสองคนนะครับผม ก็เป็นทริป ต้องเรียกว่าทริปลุยเดี่ยวเลยนะ <laughs> ก็หลังจากไม่ได้ออกมาเที่ยวนานนะครับ ก็ประมาณโอ้ยหลายเดือนอยู่นะ ก็เป็นทริปค้างคืนนะครับผม สองวันหนึ่งคืน ใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ จะถึงจุดหมายประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ ระยะทางทั้งหมดมันประมาณสี่ร้อยกิโลนะฮะจากบ้านผม ออกตั้งแต่ หกโมงเช้านะฮะตื่นไม่ทันตอนแรกว่าจะออกตีห้าแต่ว่าตื่นไม่ทันจริง ก็เลยออกหกโมงครับ ก็ถือว่าออกสายเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรออกมาแล้วนะฮะตอนนี้ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะ ก็นี่ก็ประมาณครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไร ลพบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเหมือนจะผ่านมาแล้วนะตอนแรก โอ้ถนน เติมน้ำมันไปแล้วนะครับสองถัง น้ำมันแพงด้วยครับช่วงนี้ออกทริปก็คิดดีๆครับ <laughs> น้ำมันแพงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ แต่ก่อนน้ำมันมันยังถูกเราออกทริปชิวๆนะฮะเดี๋ยวนี้มัน ออกทริปทีนึงคิดคิดหนักเลย
A few moments later.
ก็โอเคครับออกเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลนะครับ ก็เมื่อสักครู่ก็มีงีบหลับพักที่ศาลาแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ไหวง่วงนอนมากครับ ก็ วันนี้ก็ถนนโล่งครับอากาศก็ไม่ร้อนด้วย ก็ไปถึงที่นู่นก็ที่พักก็เช็คอินได้ประมาณบ่ายสองนะครับ ก็น่าเวลาก็น่าจะพอดีพอดีเลย
A few moments later.
อ๋อเติมถังที่สี่ นู่นกรุงเทพอยู่นู่น
เขาโอนไปให้เรา
ก็โอเคครับเราถึงที่เขาค้อตอนนี้ก็มาถึงที่พักสกายฟอร์กรีสอร์ทเขาค้อ โอเค วันนี้เงียบมากครับ เงียบเหงามาก
ค่ะของลูกค้าที่เลือกไว้เป็นสีชมพูค่ะ
สีชมพู
ข้างบน ข้างบนอ๋อ
สีชมพูตรงไหนตรงนี้เหรอตัว อ๋อ โอ้สูงกันเนี่ย อืม นี่ห้องน้ำ โอ้ มีครบอยู่ เปิดเลย โอเคครับ เราจะมารีวิว ที่เช่านะครับ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะครับ แอร์นี้ มีให้ใช้นะครับ เอากลับบ้านไม่ได้ แล้วก็ทีวีด้วย เอากลับบ้านไม่ได้นะ แล้วก็ได้มีชุดอ่าดริปกาแฟนะฮะ นี่เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนตอนเช้า เดี๋ยวมาลองดูนะ เดี๋ยวดริปกาแฟโชว์ให้ดูนะ แล้วก็มีโอวัลติน นี่มีกาแฟซองให้ มีแก้วให้นะฮะสองแบบ มีรีโมท มีไดร์เป่าผม มีน้ำให้สามขวด มีผ้าขนหนูให้นะฮะ นี่แล้วก็ที่นอนเป็นแบบนี้เลย มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีม่านนะฮะ ม่านเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นเลื่อนอย่างนี้นะ จะเป็นทรงโดม อ่า เป็นครึ่งวงกลมนะครับ นี่ แล้วก็จะมีปลั๊ก นี่นะครับ มีไฟระเบียง มีไฟในโดม ไฟทางเดิน ไฟห้องน้ำนะ ปลั๊กก็อยู่อย่างนี้หมดเลย ไอ้สวิตช์ปิดเปิดอยู่อย่างนี้หมดเลย แล้วก็มีปลั๊ก นะครับ มีถังขยะ นี่ประตูจะเป็นสังกะสี นี่ห้องน้ำนะฮะ นี่เข้าไปปึ๊บ ก็จะมี รูปมีอะทุกอย่างครับตกแต่งสวยงาม กระจกกระจก นี่ พอได้นะฮะ คืนละพันแปดนะฮะ แล้วก็จะมีกด
จากโฟน
นี่โปรใช่ปะ
ค่ะ
ช่วงโปร อันนี้จะเป็นด้านหน้า นั่งได้สองคนนะครับ สองท่าน อันนี้จะเป็นโดม โดมของคนอื่นนะฮะ นี่มีหลาย มีหลายโดมเลย อืม หน้าตาจะคล้ายๆกัน นี่คือโดมภายนอกครับ เป็นแบบนี้ สองครึ่งวงกลมนะครับ จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะให้นั่ง สองตำแหน่ง แล้วแต่ชอบ มีร่มให้หนึ่งอัน มันก็จะมีตะข่าย เอาไว้กระโดดเล่น ไม่ใช่นะ เอาไว้นั่งเล่นเฉยๆ แต่ก็เจ็บนะ <laughs> ก็โดยรวมคุ้มค่าอยู่นะฮะ บรรยากาศดีฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะวันนี้ ที่เขาค้อนะฮะ น่าจะ รอช่วงเย็นๆสักหน่อยนะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามจะสี่โมงแล้ว เย็นๆหรือไม่ช่วงเช้าๆนี่อากาศน่าจะดีนะ วันนี้ก็มีน่าจะมีผมผมกับแฟนนะ น่าเป็นลูกค้าแรกๆเลย <laughs> ว่าเงียบมากครับ ยังไม่มีลูกค้าท่านอื่นนะ นี่จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ ไปยังลานจอดรถนะฮะ ผมก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านล่าง ข้างล่างตรงนั้นนะฮะ คลิปที่แล้วแล้วก็ไปพักอีกที่หนึ่งนะครับ ดูสภาพรถผมซะก่อน นี่ เละเทะครับ ขี่ลุยมา โอ้โห จากสีดำกลายเป็นสีเทาแล้วตอนนี้ นี่นะฮะ ก็ขี่ มาถึงที่ก็เก็บของแล้วก็มาเช็ครถเมื่อกี้นะฮะ มาดูน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับก็ขี่ขึ้นเขามาน่าจะใช้กำลังเครื่องเยอะพอสมควร นี่จะเป็นกล่องนะ ติดไฟเพิ่มมาตรงนี้ นี่ ยังไม่ค่อยแข็งแรงค่อยไปแก้ใหม่นะ น้ำมันเหลือสี่ขีด ได้อยู่มั้ง
งั้นเราไปจุดชมวิวก่อน
อืม ขี่ไปแล้ว สี่ร้อยยี่สิบหกกิโล ไปจุดชมวิวก่อนใช่ไหม จัดไป เขาไม่มีตู้หยอดให้ล้างรถอะดิ ตู้หยอดเหรียญ <laughs>
โอเค
สกายฟอร์ ย้อนกลับไปทางเดิม โอ้ขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขา
สารรถมากเลยครับ
เออ สงสารรถจริงๆแหละ เสียงอย่างลั่นเลยท่อ นี่คือจุดชมวิว อืมก็จะประมาณนี้แหละจุดชมวิว อยากดูอะไร อืม ตรงนี้เหมือนเราเคยมาแล้ว ที่มาถ่ายรูปกับเด็กดอยไง
ตรงนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยปะ
ตรงนี้เป็นร้านค้าไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ใช่ปะ
ใช่
เออ
ไม่มีแล้ว
ตรงนี้ที่เรามายืนหมุนกันปะใช่ดิ
แต่ก่อนมันจับ
หรือว่ามันมีหลายจุดวะมันคล้ายๆกันนั่นแหละ ใช่ตรงนี้แหละ อ่ะถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไง ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ถ่ายรูปก่อน ย่าง ห้องน้ำ นี่เหรอ จอดถ่ายรูปตรงเนี้ยโคตรเท่ จอดถ่ายรูปตรงเนี้ย ถึงแล้วนะครับ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ
Tomorrow.
ดียามเช้าเวลาเจ็ดโมงนะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ ก็เรามาทานอาหารเช้าเบรคฟาสต์นะครับกันนะครับนี่ มี ดริปกาแฟนะครับ มีโอวัลติน แล้วก็นี่อาหารเช้านะครับ ที่เขามีให้ในเซ็ตนะครับ รวมค่า พักแล้วนะครับ มีไข่ดาว มีไส้กรอก มีขนมปัง แล้วก็มีข้าวต้ม แล้วก็มีน้ำส้ม มีแยม ประมาณนี้นะครับ อาหารเช้าประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับไข่เค็มลาวานี้ซื้อจากเซเว่น item rare หายาก อร่อยมาก เดี๋ยวเรามากินกับกาแฟ นะครับผม ไปกินกัน ตอนนี้เราก็กำลังดริปกาแฟนะฮะ นี่มุกโดยดริปโดยมืออาชีพนะฮะ จากนานะครับ นาเขาค้อนะฮะ นี่ มีหมุนด้วย หมุนแล้วก็ผงกาแฟจะไปอยู่ด้านล่างนะครับในกล่องนี้นะฮะ จะเป็นเครื่องบดนะฮะ ก็จะได้กินก็ไม่รู้ว่าวันนี้หรือเปล่านะฮะ นี่นะอุปกรณ์การดิสนะครับ
มันจะออกมาหรือเปล่า มีไหลมาหรือเปล่า
ไหนลองดูดิ
มี
แรงๆสิ หมุนถูกด้านเปล่า เออ โอ้โห ตายหมุนตั้งนานหมุนผิดฝั่งนะใส่ผง กาแฟนะครับตอนแรกเป็นเม็ดกาแฟแล้วแล้วก็บดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีรั่วลงพื้นนะฮะประมาณเก้าเม็ด ไม่เป็นไรยังพอกินได้ เราจะเดินทาง กันต่อนะครับผม ก็เช็คเอาท์ออกนะครับ ก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่ง เช็คอินได้บ่ายสองนะครับ <sighs> กระเป๋าเบิ่มเทิม เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันกันนะครับแบงค์ร้อยนะครับ เก้าห้าลิตรละ สี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ อ่าโอเคใส่แบงค์ร้อยไปก่อนนะฮะชื่อ โอเคได้สองลิตร
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
โอเคเต็มถังไหมครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาคนเดียวเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เขย่าก่อนเขย่าก่อน มันค้างอยู่ในสายแป๊บนึง เรียบร้อย ศูนย์ สองจุดศูนย์สองลิตร กากเลือด น้ำตกสีดิบ เขาได้ปะ ด่านเก็บเงินค่าธรรมเนียม ค่าเข้าจ่ายทางไหนฮะ ค่าเข้าจ่ายทางไหนล่ะครับ อ๋อ อ๋อเขาจะมีคอกมอไซค์ โอเค ถึงแล้ว น้ำตกสีดิษตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณน้ำตกสีดิษนะครับ ก็จะทอดยาวมาตั้งแต่ทางเข้านะครับ จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับผม นี่จะเป็นพื้น พื้นหินนะครับ นี่ ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นแน่นอน นี่ครับสวยงาม น้ำตกจะไหลไปตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นลงน้ำตกใหญ่ ตรงบริเวณตรงนู้นแล้วได้มีทางเดินตรงนู้นอีกทางนึงเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ จะมีผีเสื้อนะฮะ ผีเสื้อบินเต็มไปหมดเลย อากาศก็ไม่เย็นมากนะ เอ่อวันนี้ยี่สิบสององศาเอง ถือว่าไม่เย็นนะฮะ ครั้งที่แล้วมานี่เย็นมากครับประมาณสิบเก้าองศาประมาณนี้นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติ วันนี้คนไม่มีด้วยคนน้อยมากตอนนี้เรากำลังเดินเข้า ป่าไผ่นะครับ วิวธรรมชาติมากนะครับ ว้าว สะพานสวยด้วย ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับผม ก็ ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่านะฮะ ระยะทางสี่ร้อยกว่าโลนะครับผม ก็คาดว่าจะถึงที่กรุงเทพประมาณหกโมงเย็นนะครับ หกโมงครึ่งอ่ะ อันนี้ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ทดสอบยางกันจริงจังเลย <laughs> มาพูดถึงอ่า Bridgestone Battlax เอส ซี นะครับตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่นะครับใส่มาได้ประมาณสองเดือนกว่าละเข้าเดือนที่สามนะฮะ ก็ ถือว่าดีนะยางหนึบมากเลยนะครับทางแห้งหรือว่าทางร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยยางมันจะหนึบนะ แต่ข้อเสียคืออย่างเงี้ยฮะเวลาพื้นแฉะหรือพื้นเปียกเงี้ย Bridgestone Battlax ผมว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะฮะ มันสำหรับพื้นแห้งมากกว่าพื้นแห้งนี่เหนียวหนึบแน่นอนเข้าโค้งมั่นใจครับ มันก็ยางเกาะพื้นดีนะฮะแต่ถ้าเป็นทางเปียกนี่ไม่เข้าทางของ Bridgestone Battlax เอส ซี นะฮะ แต่มันพอขี่ได้ครับแต่ว่ามันมันน่ากลัวจริง <laughs> มันขี่มันแบบมีปัดปัดด้วยนะฮะ เนี่ยแอ่งน้ำเล็กแค่เนี้ย มันปัดได้นะทำเป็นเล่นไป ผมเลยไม่กล้าขี่เร็วเลยเนี่ย <laughs> แต่ถ้า Angel ยังยังพอยังพอได้นะถ้าโค้งแบบเนี้ยสบายเลย Angel ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็อาจจะเป็น หลายๆทางเลือกนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับผม เพราะว่าผมเคยใส่ Angel มาก่อนนะ Angel มันเป็นยาง touring นะฮะ ก็ถ้าสายสปอร์ตสายแบบซิ่งๆเขาก็ไม่ค่อยชอบกันนะฮะ แต่ว่า Angel นี่ถ้าขี่แบบอย่างเงี้ย ขี่ลุยขี่อะไรเงี้ยขึ้นเขาลงเขาลุยน้ำผมว่า work เลย แต่พวกรุ่นถูกๆก็มีนะฮะแบบว่าวิ่งแบบตอนหน้าฝนได้ดีอ่ะ ยางพวกรีดน้ำได้ดีก็ก็มี ก็มีอยู่นะฮะแต่ผมยังไม่เคยใช้ไง ก็น่าลองเหมือนกันถ้ายาง Bridgestone Battlax หมดเมื่อไหร่ก็น่าจะมีเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็จะมารีวิวอย่างนี้อีก อ่ะเรามาพูดถึง Bridgestone Battlax กันต่อดีกว่านะฮะก็ยางมันก็ เหนียวอ่ะเออมันเหนียวจริงๆ แล้วมันก็เนื้อยางมันก็มีความแข็งแรงทนทานนะฮะ เหยียบนู่นเหยียบนี่ก็ น่าจะทนพอควรนะแต่ไม่ถึงว่าทนมากนะ แต่หลังจากผมใช้ไปสักพักผมรู้สึกว่า ลายยางมันมีเหมือนรอยแตกลายงานะฮะมีรอยร้าวรอยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่รั่วนะฮะมันแค่เป็นรอยแตกรอยร้าวเฉยๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ เพราะว่าขี่เพราะว่าผมขี่ทั้งพื้นร้อนแล้วก็พื้นเปียกพื้นเย็นนะครับ ขี่หมดเลย เอามาใช้งานนะครับ ทั้งออกทริปทั้งวิ่งงานนะฮะครบเซตเลย แต่ถ้าตอบโจทย์จริงๆสำหรับสาย touring ผมแนะนำ Pirelli Angel Scooter นะฮะน่าจะดีแล้วก็รุ่นตลาดนะครับที่มันเกี่ยวกับว่า ลุยน้ำโดยเฉพาะนะฮะก็ดีเหมือนกัน เนี่ยทางแห้งนี่ขี่ดีมาก Bridgestone Battlax เนี่ยอย่างแห้งๆเงี้ยบิดไปเถอะโอ้โหเข้าโค้งโคตรมัน มันเหนียวนะเนี่ยพื้นแห้งแม่งเหนียวเลย พื้นแห้งแล้วมันเหนียว มันฝนจะตกอีกแล้ว มันจะเอาอยู่เลยนะพื้นแห้งอ่ะ Bridgestone Battlax เนี่ยโคตรเหนียว เล่นโค้งโคตรมันนะ <laughs> ถ้าแองเจิลก็ถ้าเข้าโค้งนี้ก็พอประมาณนะถ้าพื้นแห้งแองเจิลรู้สึกเฉยๆแต่มันได้ความนิ่มนวลนะฮะแองเจิล มันก็หนึบแหละ มันก็จะมียางยางสองแบบมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ราคาด้วยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างคลิกเนี่ย แองเจิล พวกอ่า Pirelli รุ่น Pirelli มันจะแพงกว่านะฮะ Bridgestone มันจะลงมาหน่อยนะฮะก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอะ เผลอๆไอลายสายฟ้าอาจจะถูกกว่าของ Bridgestone Battlax ตัวนี้ด้วย อืม ลายสายฟ้าใช้กันเยอะนะครับเดโบลอโซสปอร์ตนะครับ คู่ละประมาณตีไปสองพัน สองพันเก้าเก้าสองพันอะไรราวๆนี่แหละ คู่นี้ก็เป็นตัวแม่แหลงผมประมาณสองพัน สองพัน สองพันกว่า สองพันสาม สองพันสี่ประมาณนี้ครับ ใช้มาโอเคมากเลย อันนี้ ใช้มาออกขี่ทางไกลแล้วขี่เขาค้อ ไปสี่ร้อยโลกลับอีกสี่ร้อยโลก็แปดร้อยโลแล้วอ่าเดี๋ยวไม่รวมแวะไปที่อื่นอีก ก็รีวิวยางคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้ว ไม่ได้แวะไหนละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้จะมีอ่าออกทริปของบางอีกนะฮะก็ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวก่อนกลับบ้านไปเตรียมตัวนะครับเช็คลงเช็ครถให้พร้อมนะฮะเดี๋ยวว่าจะไปทริปลพบุรีนะครับอ่าน้ำตกวังก้าเหลืองนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม หรือว่าใครสนใจนะฮะก็ไปร่วมทริปกันได้นะครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ คร่าวๆนะผมมาเที่ยววันนี้นะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับก็ ใช้น้ำมันไป สี่ สี่ถังห้าถังนะฮะประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าถึงบ้านต้องใช้กี่ถังนะครับก็รอดูสรุปท้ายคลิปนะครับว่าผมวิ่งและใช้น้ำมันกี่ถังนะครับรถคันนี้เป็นรถ แต่งนะครับเป็นรถทำลูกแล้วนะครับผมลูกห้าเก้านะครับ จากเดิมก็มาวิ่งนะครับวิ่งออกทริปวิ่งงานวิ่งอะไรเงี้ยก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนฝาใหม่ไปนะฮะ ก็ทำให้มันลงตัวขึ้นนะครับผม ทำให้มันลงตัวขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันอาจจะแจ่มกว่าเดิมก็ได้นะครับ สรุปไม่รอดขากลับบ้านฝนตกครับตกโคตรแรง ดีครับมีป้าให้ อันนี้มาครับเสื้อกันฝนครับขอบคุณป้ามากเลย ป้าร้านขายเคฟนะครับแกเดินมาเห็นพอดีนะครับ แกไม่คิดตังค์ด้วยผมขอบคุณมากครับผม นี่เสื้อกันฝน วันนี้ก็ติดฝนครับตกไม่หยุดเลย ฟ้าสว่างจริงแต่ว่าฝนตกไม่หยุดเลยตกแรงด้วย นี่ครับเรากำลังจะกลับกันนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ เพิ่งจะติดตั้งไปนะฮะลองเอามาใช้เลยลองเอามา test เลยนะฮะ ที่กันฝนนะครับโทรศัพท์ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ